ขณะนี้ได้รับแจ้งเหตุ ว่ามีการทะเลาะวิวาท กันในหมู่บ้านนะครับ พวกผมจึงมาตรวจสอบว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นนะครับ ครับผม มีผู้บาดเจ็บนะครับ 2 คนนะครับ จะได้ดีครับนี่
ปล่อยเลยของเขาเลย
ปล่อยเลยครับ
ปล่อยเลย รู้เดียว
ครับ
ไปเก็บเองกัน
มีผู้บาดเจ็บนะครับที่มือนะครับ
ปล่อยเลยนะ
ครับผม มาปอลุกก่อน
ครับ
ครับปอเดี๋ยว ครับข้อมูลถ่ายวิดีโอครับ
โอ้ยเจ้ารถไทยอ่ะ แต่มันก็แต่แล้ว
ฮะ
จะบอกครับ
ขอหมูติ้งมาเหรอ
ครับ